ครับนะเพราะว่าผมชาติสายล่าพันปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนี่นะครับวันนี้เราไม่ได้มาล่าปลาครับมาล่าอย่างอื่นครับ วันนี้ก็วันหวยออก วันอาทิตย์ที่17โดนหวยแดกครับ ก็ต้องมาหาของกินของป่าครับ ของดี ของกินชั้นสูง โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าจะมาหาอะไรครับ นี่ครับ สิ่งที่ผมจะมาล่าวันนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ขี้วัวครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นนี่เลยครับ เห็นไหมครับ วันนี้เราจะมาแจกไข่มดแดงกันครับดูหลังนะครับ โอ้ หลังสวยครับ เทียบกับฝ่ามือนะใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ โอ้เข้าใกล้ไหมครับเดี๋ยวโดนกัดครับไม่ใช่มีรังเดียวครับนี่ครับ มีสองหลังครับ พาไปดูนี่ดีกว่าใกล้กว่า หลังเล็กๆน้อยๆเพียบเลยครับต้นนี้ต้นเดียวดูดีครับ โอ้ กำลังสวยครับ น่าจะพอมี ไข่ ให้ไปกินได้บ้างนะครับ นี่ ตรงนี้ยังพอมี หลังเก่าๆเนี่ย แต่แค่ตอนนี้ก็น่าจะพอนะครับ สองหลัง สามหลังนะครับ นะข้างบนนั่นอีกหลังนึง ชี้ตรงมือเนี่ยนี่นะเห็นไหมดำๆ หมดสามหลังใกล้ๆกันแล้วครับตรงนี้ก็น่าจะมีแต่มันเล็กเล็กหน่อยครับนี่เนี่ย ดำๆเนี่ยย้อนแสงนะตอนนี้ โอเค รู้กันแล้ว ล่ากันเลยดีกว่าครับก่อนผมวันนี้ แค่ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ เทแป้งวันนี้ใช้แป้งข้าวเจ้าครับมีเหลืออยู่ที่ บ้านนะครับ ก็เอามาเทใส่ให้มันลื่นครับ มดมันจะได้เดินยากครับมากัดเรายากหน่อย โอเคเริ่มกันเลยดีกว่าครับหลังต่ำๆไม่ต้องเจอกันในถุง นี้เราจะใช้วิธีตัดรังเลยนะครับ ตัดรังเขย่านะครับ เนี่ยหมดครับผม นี่ครับแค่นี้ก็น่าจะพอกินแล้วไม่ต้องเอาเยอะครับ เอาแค่พอกินเดี๋ยวเราไปทำกันต่อครับ แล้วก็เท มด ตัวแม่กับ ไข่นะครับ ที่เราอยู่ในถุงครับเอามาเทใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้ไม่ว่าเป็นถาดหรืออะไรก็ได้ครับแล้วก็ใส่แป้งลงไป เดี๋ยวเราจะแยกตัวนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตแยกก่อนนะครับตอนนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมดกัดครับ เดี๋ยวเราจะเอียงตากแดดไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวแม่ออกมาก่อนนะ เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้วก็เริ่มกัดแล้วครับ ต้องลำบากนะ เราเขี่ยตัวแม่ออกเลยครับ นี่ครับ ครั้งแรกครับ กับ การหาไข่มดแดงแบบนี้ ครั้งแรกของผม แต่เคยกินนะครับ อร่อยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวรอให้ ออกไปเยอะๆครับ จากที่เมื่อกี้เรา ไปแยกตัวแม่นะครับก็ยังไม่หมดครับแต่เดี๋ยวเอามาให้ดูกันครับไข่เราก็ไม่เป่งครับไข่อ่อนอยู่ แต่ไหนๆก็เขย่าแล้วครับก็เอาไป น่าจะ เจียวไข่กินครับอันนี้ เนี่ย ให้ดูดีๆดีกว่า นี่ครับ เห็นไข่ไหมครับ ก็ จะใส่แป้งไปให้มันลื่นด้วยนะ เดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วแยกแป้งอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะพอกินได้ครับนี่ครับ ไข่ไม่ใหญ่ แต่ก็เยอะพอได้อยู่ พอกินอยู่ครับโอเคครับ แค่นี้พอกินแล้วครับ ไม่ต้องเอาเยอะเราไม่ได้ทำขายครับเราทำกิน โอเค เดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกันครับ เนี่ยครับ เรียบร้อย ไข่เจียวใส่ไข่มดแดง ที่ผมไปหามาในคลิปนะครับ แต่มันได้น้อยครับ แล้วก็เม็ดมันเล็ก มันไม่ค่อย เห็นเท่าไหร่ไม่ค่อยมี ไม่แต่ง แต่ก็ได้กินอยู่ครับ อันนี้ นี่เลย แกงเลียงครับ ให้ดูครับ นะครับ แกงเลียง นะฮะแกงเลียงกุ้งสด ใส่ไข่มดแดงครับ ผักรวมครับ ถึงมันจะได้น้อยครับแต่ก็มาทำเป็น อาหารได้ครับ เนี่ยลองนี่ก่อนเลยครับ แกงเลียงครับผักรวม ใส่กุ้งสดแล้วก็มีไข่มดแดงครับ เนี่ย ไข่มดแดง เอาแล้วนะครับ ได้ครับ พริกแกงตำเอง ถึงเครื่องครับหอมจ้ะ หวานพัก รวมๆแล้ว ได้ครับได้ อ่ะ ไข่เจียวสักชิ้นแล้วกันนะ ไม่ต้องใส่ซอสใส่อะไรนะครับเดี๋ยวกินกับน้ำเลียงมาเข้ากัน แกงเลียงครับไข่เจียวเนี่ย น้ำราดหน่อยนะ เราทำเองครับ ได้เต็มที่ มา คนน้ำนะครับ ไข่มดแดง ยอด